INFJ สายเนิร์ดแบบเราอะอยากใส่แว่นยังไงให้ดูไม่เนิร์ดแบบนี้ <laughs> คือเราอะเป็นคนสายตาสั้นตั้งแต่เด็กเลยอะ
แถมตอนนี้พวกเราได้มาเป็น Content Creator วันๆ คือใช้สายตาหนักมาก ตัดต่อจนใช้สายตาล้าไปหมด
ว่าการเลือกแว่นเนี่ยเป็นอะไรที่ยากสำหรับเรามาก เพราะว่าเลือกทีไรก็
เนิร์ดทุกที
งั้นมาที่หอแว่น Better Vision กัน ที่นี่เขามีแว่นหลากหลายแบรนด์หลากหลายสไตล์ แล้วแต่ละทรงคือสวยมาก และยังมีพี่ๆ BVAX Master ที่มีความชำนาญพร้อมประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ช่วยเลือกกรอบให้เข้ากับรูปหน้าของเรา เพื่อเข้ากับการใช้งานและดูดีมากที่สุด และยังมีการตรวจวัดสายตาอย่างละเอียด สิบหก ขั้นตอนโดยนักทัศนมาตรอย่างวันนี้คุณแม็กมาดูแลเคสของพวกเรา คอยสอบถามปัญหาและวัดสายตาได้อย่างตรงจุด และโจทย์วันนี้ของเราคืออยากได้เลนส์แบบออกแดดเปลี่ยนสี แต่ก็ยังคงใช้งานหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือได้แบบสบายตา และทาง BVAX Master อย่างพี่อุ้มก็เลือกเลนส์ซีนโปรให้กับพวกเรา ซึ่งตัวนี้เป็นเลนส์ออกใหม่ล่าสุดที่เปลี่ยนสีไว เข้าที่ร่มกลับมาคือใสไวมากกว่าเดิม แถมกันแสงสีฟ้าแล้วก็กันแดด ยู วี ด้วยนะ และมีขั้นตอนวัดค่าพารามิเตอร์ที่ช่วยใส่แว่นให้สบายตาและเหมาะกับเรามากที่สุด และยังช่วยปรับและดัดแว่นให้เข้ากับรูปหน้าเราได้อย่างพอดี และที่หอแว่น Better Vision มีบริการวัดสายตา ล้างแว่น ปรับดัดแว่นให้ฟรี เอาแว่นส่วนตัวของเพื่อนๆมาทำได้เลย และนี่เป็นแว่นที่พวกเราเลือก คือพวกเราชอบมากๆเลย แล้วทุกคนคิดว่าไงบ้าง และ BVAX Master อย่างพี่เปิ้ลก็บริการเราดีสุดๆ วันที่เรามารับแว่นคือให้คำปรึกษาดีมาก เรามากันได้เลยที่หอแว่น Better Vision วัดสายตาอย่างแม่น ปรับดัดแว่นอย่างโปร
และนี่คือแว่นที่ออกแดดเปลี่ยนสีของพวกเรา เท่ไหมล่ะ ไม่เนิร์ดแล้ว